ถ้าทุกคนบอกว่าเซ็กเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นคิดว่าเซ็กเป็นเรื่องธรรมดานะ คนที่คิดว่าสิ่งต่างๆในโลกเป็นเรื่องธรรมดา เขาจะไม่ชอบจะไม่เกลียดสิ่งสิ่งนั้น ก็คือเขาจะปล่อย แต่ถ้าคนที่ไม่ได้คิดว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องธรรมดา เขาจะติด เขาจะชอบ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะเกลียด เพราะว่าเขาให้ความสำคัญ เขาคิดว่ามันพิเศษ เขาไม่ได้คิดว่ามันธรรมดา คิดว่าไม่ธรรมดาถึงจะยึดติดได้ ถึงจะชอบถึงจะเกลียดได้ ถึงจะยินดียินร้ายได้ ต้องคิดว่ามันไม่ธรรมดา มันถึงจะชอบถึงจะเกลียดได้ ส่วนคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เขาถึงจะไม่ชอบไม่เกลียด เขาถึงจะปล่อยไม่ให้ความสำคัญอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาก็เห็นโทษของการเสพกาม แต่ว่าคนที่ยังคิดว่าการเสพกามเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มีคุณอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขารู้สึกดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ก็แปลว่าเขาไม่ได้คิดว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมดา เขาคิดว่าเป็นเรื่องพิเศษ